ซ้าย
พี่มิกตายแล้วพี่มิกตาย
ทำไมวะ อ๋อ
<laughs>
ไปอยู่ไปอยู่
รอดเลยวะไม่รอดหรอ พี่ไปไหนแล้ววะ มานี่ไง
โอ้ย ยิง
มาเลโน่มาเลโน่มาเลโน่
ยิง สัตว์เอ้ย ชีวิตกูรันทดจัด เดี๋ยวเพนเดี๋ยวล็อกซี่หายาวนอยู่แค่อีเมีย
เพนได้นะเพนได้นะได้นะ
ช่วยช่วย
รอดรอดรอดไม่มีอะไรไม่มี
ตัดเพนให้
เฮ้ยด้วยดิโอ้โห
โอ้โหเพนไม่ถอยหลังอีกไอ้เหี้ย
กูยังเจอหายาอีกโอ้โหชีวิตกู แม่งเอ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หายายังเป็น assassin อีกเหรอเนี่ย ไม่โทนโทนเดี๋ยวรอดูเก็บดาวนะผมเก็บดาวผมบอกแล้วไง เฮ้ย ไม่ซ้อนผมบอกแล้วผมมาเก็บดาว
ไปสะท้อน
เราต้องจริงจังนะจะขึ้นร้อยดาวเนี่ยมันต้องจริงจังนะ อ่ะ ไม่รู้แล้วนะ สารเหลืองขนาดนี้
ใช่เพราะว่าสอง
ซ้ายซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้าย บับ บับ
ปั๊บ
บับ
สวย
เรียบร้อยเจ็บกว่า โดนแค่นั้นไอ้จานข้าวหมาเนี่ย อุ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยดูมันทำกับกูดิเฮ้ย นกกระจิบ
รักปาล์มอ่ะ
เฮ้ยเล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ย
ถามวิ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 
เฮ้ยสักตัวสักตัวเนาะ ตัว
โอ้ย
สาม
ไป
สอง
เมื่อกี้นะเอาล็อก
เข้าเลยเข้าเลยเจ็บ
ซี่พอล็อกซี่มันไม่มี
เจ็บหนัก
เฮ้ยไฮยาเตะเจ็บหนักไฮยาเตะเจ็บหนัก
แดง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 
คนแล้วก็เจ็บหนักคนแล้วก็เจ็บหนัก
เฮ้ยมันเจ็บ
ก็
เฮ้ย
หนักกว่ามันเจ็บ
ไปนะ
เพนมา
หนักกว่า
ก็ไปนะ
เปิดเลย เพลงเข้าบูแล้ว
ไปไหน
เปิดซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้าย
ก่อนเลยก่อนไปกันใหญ่เราอ่ะ
พี่มิกตายแล้วพี่มิกตาย
ทำไมวะ อ๋อ
<laughs>
ไปอยู่ไปอยู่
รอดเลยวะไม่รอดหรอ
แลกไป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 อย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แรกสองใช่ไหม เอาเป็นแผล
ตายเจ็บเจ็บ
เอ๊ะก็ตามแผนนะก็ตามแผนนะ โอ้ย
ยกสองยกโป้งเฮ้ย
ลิกเตอร์ตีแล้วพี่ลิกเตอร์ตีลิกเตอร์เหลือเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เข้ามาดิ
ตายสัตว์เพศ
ออก พี่ฉีดป่ะพี่ฉีดป่ะ ต้นสอง
จะไปถึงเลทไหมเนี่ยตอนนี้จะไปถึงเลทไหมเนี่ย
พี่ตักให้ได้ปะผมดีล้างให้
เนี่ยเนี่ย
เราไม่มีสีว่ะ
เพนอยู่บนล่างสองล่างตัวเดียวล่างตัวเดียว
เอามันตายเลยฮะ
ได้แล้ว
ไอ้เพนพี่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 เพนกลับไปบนเพนก
ตายเลย
ไปนะ
ลับไปบน
ให้มันมาให้มันมา
เพนกลับไปบน
โอ้ยผมแทงป้อม
มาแล้ว
จะโดนหลายดอก
หลังป้อมตัดหลังป้อมตัดหลังป้อม
ทำตรงจูบอ่ะ
Hello.
เพนไม่ยังอยู่บนอยู่เลย
โอ้
ก็จะเอาให้ได้
เฮ้ย
เห็นยังไง
ใครก็ได้อย่าฆ่ามัน
ได้นะไม่ได้นะ
เวลายิง skill หนึ่งไม่ครบนะครับเวลาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนกระสุนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเปลี่ยนกระสุนลากออกนะครับลากออกอ่า cancel skill นะครับ มันก็จะได้นะครับ รอกูด้วย
เปิดสูงเลยเปิดสูงเลยเอาเอาเอาไม่โดนสักนัด โยก กลางแล้วเว้ยกลางแล้วเว้ย
มังกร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 นาคอสนาคอสมา
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
กลางไม่เป็นกลางนะ
นี่เสียงดัง
ให้ไฮยาเตะเข้ากลาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปั๊มหายาดูแลว มันมันสลับกันพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟาร์มเลสแป๊บ
เฮ้ยเพนอยู่นี่ <laughs> ทำเป็นลูกเนียนนะ
เข้ากลาง
กลางคนกลางคนหนึ่ง
เข้า มีกลางเข้า
กลางก็ได้
เฮ้ยนาคอสนาคอสกันกลางนาคอสกันกลาง
ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่พี่ดูอยู่ ไม่แตกหรอกนะ เอลงล่างนะเอ้ยมันหลุด
แต่เกี่ยวได้นะอย่า
ล็อกกี้หลุดกูเอ้ยเอาเอฟเพนดิพี่เพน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 
อย่า
หยิบไปไหนแล้ววะ อันนี้ไง
โอ้ย ยิง
มาเลโน่มาเลโน่มาเลโน่
ยิง สัตว์เอ้ย ชีวิตกูรันทดจัด เดี๋ยวเพนเดี๋ยวล็อกซี่หายาวนอยู่เงี้ยอีลูเมีย
เพนได้นะเพนได้นะได้นะ
ช่วยช่วยมงมง สุดยอดว่ะแม็ก
โอ้ย
มึงเอาแว่นตามาใส่เลยนะกูว่าแล้ว
พี่ไม่เห็นรูเบียหรอมันปัดผมว่ามัน skill ช้านะเว้ย
เออแต่
เข้าใจความรู้สึกกูยังมิก
มึงหม่งเพนน่ะที่ยืนเฉยๆอ่ะ มึงหม่งไม่โดนน่ะ
ไม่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 มันสะบัดผม
มันปัดอะไรมันไม่ได้ปัดโอ้โห
วายวาย
เอ้ยมันมาอีกแล้วล็อกซี่
เตอร์เอาซ้ายเตอร์เอาซ้ายนะ
ที่มีเพนเพนอยู่นี่เพนหน้าผม
โอเคโอเคพี่เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ
เจอนะ
เพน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  ซี่ของว่า
ฆ่าแม่งเลยลิกเตอร์น่ะ
ผม ผมตัวขวาแล้ว
เอาเพนเอาเพนเอาเพนเอาดิ
เบื่อเบื่อไอ้นี่ว่ะไอ้รูบี้ เข้าแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้
เอาก็
ทันเหรอวะ
ก็
เฮ้ยดูเล็กกันขอที่ขอที่
ไอ้เพนมาเพนมา
เออเออมันจะจับกูมันจะจับกู
กดล้างกดล้างกดล้าง
มันจะจับเพนเพนเออเพนยาหมูเพนยาหมู ไอ้เหี้ย
คือพี่เดินมานี่เลยเหรอ
เออเพนมันบีบ
อุ้ยยังจับได้อยู่เหรอ รอดรอดรอดไม่มีอะไรไม่มี
ตัดเพนให้
เฮ้ยด้วยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเพนมันถอยหลังอีกไอ้เหี้ย
กูยังเจอหายาอีกโอ้โหชีวิตกู แม่งเอ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หายายังเป็น assassin อีกเหรอเนี่ย
เกณฑ์มันจะบินเข้าไปเลย
พี่มิก พี่มิก
เปิดเปล่าจริง
เออไม่เป็นไรกูไม่กลัวหรอกพวกเนี้ยกระจอก
พี่มิก
ฮะอ๋อลืมลืม
พี่มิก
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกมึงต้องพูดไงวะเอออันนี้ผมก็ได้ยินน้องปั๊มพูดเหมือนกันที่โคตรเท่เลยพูดยังไงวะ
เขาตีกันตั้งนานเนี่ย
เย่ทังใสพรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
ขอได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวมีคนเต้น
เอาไปเถอะไม่เคยแย่งใครรู้แล้ว
นะใช่เปล่า
เฮ้ย
พี่พี่พี่
ลงไปกัดมันไอตัวนี้มันล้วงกู
พี่มิกโคตรโจรเฮียปล่อยมังกรกลาง
พิกเกอร์อยู่นี่นะ
ดูพี่มิกดิพี่มิกดิไอ้
ก็เฟี้ยวไป ปล่อยมังกรตรงกลางอ่ะ
มึงอะ
พี่ผมแทงให้ยิงหน่อยไหมถ้าพี่จะเอา
กลางไงก็ป้อมกลางมันเป็น quest เว้ยเราก็เอา quest ออกเสร็จเราจะได้เล่นง่าย
พี่มีมานี่พี่มีมานี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่พี่มานี่ไปตี
เนี่ยเห็นไหมเออ
ตี
เนี่ยจบแล้วเห็นไหมเราก็เล่นได้แล้ว
ไม่ต้องอันนี้อันนี้
ไม่ต้องไป
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม่มีมังกรแล้ว
ไม่ต้องปล่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยกลางหน่อยช่วยกูกลางหน่อย
ก็อย่ารู้สึก
เอา
ตายแล้วโอเคยังไม่ตายไม่ตายเก็บแดดไว้จะไปแดดเล่น
เออไม่รู้เป้าหมายเลยวิ่งวนอยู่เนี่ยทำอะไรต่อ
ไม่รู้กูไม่รู้กูหลบเพนถ้ามันเห็นกูมันจะฆ่า ไปดูพีนดิโอ้
เอานะ
เรียบร้อยไป
ยพีนเอ
โอ้
แล้วนะ
ทำไมมั้นเยอะขนาดนี้ล่ะล่างฟรีแล้วน่ะ
ย ฟรีดิสัตว์ตายฟรีรอบเนี้ย
<laughs>
กลางกลางกลางนะกลางนะ พี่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 อยู่ท้ายมันนะ
จับตรงกลางใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยด้านบนโดนด้านบนโดน
พี่ผม
โดนไรพี่
เฮ้ยโอ้ โหกูดูบนอยู่
<laughs> เออเพลงกดแข็ง
ไม่โดน
เปิดสักแอลสิ โอ้โห
ไอ้เตะ เตะมันมีผู้ชายหรอวะ
โดนใครจะเตะตายกู
โอ้ไฮเตะไฮเตะเคียว
มันแอบได้ทุกหญ้าเลยมึงเข้าใจไหมมันแอบได้ทุกหญ้าเลย
มาทำบนนะ
มึงแบบไล่ไล่มันออกจากหญ้าได้ไหมเดี๋ยวกูจะฆ่ามันให้นะอะขวาขวายังเฮ้ยอย่าเพิ่งทำบนมันนี่ก่อนมันนี่ก่อนไฟแม่งเลย
อ้าว
มันตีแล้ว อย่าไม่ตี
เดี๋ยวกูล้วงอีลูเมียให้
ทำบนนะทำบนนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
หนีหนีกูไม่ได้กูไม่ได้จะบอกนะกูหนีนะกูหนีนะ
มันเตะแอลมาแล้วเว้ย
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะไม่อยู่
เพน
มาแล้วมา
ครับผม
ยิงได้นะมิกมิกยิงได้นะ
ผมไม่อยู่นะ พี่กูเดินช้าช้าไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ทำให้พี่
ผมมาอยู่พี่แข็งใจไว้
ดิเอาดิเออ
โอ้โห
สวยสวยหมดเลยเนี่ยหมดเลยเนี่ยอิลูเมียอิลูเมียตัดไปแล้วอิลูเมียตัดไปแล้ว
พี่ยิงหรือพี่สะกิดวะ
อุ้ย
อุ้ย
เพนกลับบ้านไปเพนไปเพนตายแล้ว แล้ว
ให้เตะล่างนะ
ระวังมันจับระวังมันจับ
เออโอเคเหลือให้เตะตัวเดียว
จบได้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 
เฮ้ยไฮยาเตะไฮยาเตะช่วยกู
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
เตะอยู่ล่างอะไรเตะอยู่ล่างมันก็ร้องมาก่อนเลยเวน
โอเคโอเคโอเค
เตะดาบแดงเตะดาบแดง
พี่พี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยโอ้โหเชี่ย
เตะดาบแดง
เคียวมิกมันมีเคียว
เว้ย
ต้องยิงมันสองโป๊กแตกเลยนะเว้ย
มันมีไข่นะพี่มีไข่นะ
ไม่ดาบแดงไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยลำมาลำแล้วมาลำแล้วมาลำแล้ว
มันโลกเหมือนกันเหรอมันก็โลกเหมือนกันเหรอ
มือลั่นมือลั่นมือลั่น
กันติมิกเออ
มือลั่นพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
กูเกิดกูเกิดกูเกิด
ตายแล้วเฮ้ยพี่เฮ้ยมันแอบอยู่พุ่มนี้ผมเห็นเมื่อกี้มันแอบอยู่พุ่มนี้
เอามึงก็เข้าไปสิมึงก็เข้าไปสิเห็นมึงก็เข้าไป
พี่ นุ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 
ผมตายแล้ว
สิ
นุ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 
ผมตายแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมอยู่นี่ มันว้าไปมั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
นิกนิกมายิงคงมิกเอ็มมึงไม่ต้องตามมายิงคงนะ
ไม่ผมเห็นมันเดินเข้าไปแล้ว
มันมันกูไม่มีเลือดนะกูไม่มีเลือดนะกูแพ้แล้วกูตายแล้ว
นี่ เออเร็วเหอะ เร็วเหอะ
เหนียวเพิ่งหลอด ตายอ่ะเนี่ยพี่
ลิกเตอร์จะเล่นนะ
ไปเลย
เอ
ลิกเตอร์
ไปถอย
มา
จะเล่นนะ
เลยถอยเลยตัดช้าแล้วถอยเลย
พี่ ขายขายรองเท้าทิ้งแม่งไปเที่ยวดับแดง ถวายชีวิต
มีรองเท้ายังวิ่งชิบหายเลยให้กูขายรองเท้า ไอ้เหี้ยมึงเล่นกันเป็นปะวะ
เฮ้ยเว็บบน
ไปแป๊บนึงแล้วพี่เดี๋ยวบัฟอันนี้มาแล้ว
กูใช้สมาธิอยู่ใช้สมาธิอยู่กูจะถ้ามันฟิกหากูกูจะฟิกหนีมัน
ใครมันอะ
ลัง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 
เพนตายเพนตายได้
ไป
สวย
ไงมึง
ไปไปไป
สวย ไอ้บอลบอลบอล
ดูอยู่ดูอยู่โดนดูอยู่ลิกเตอร์
ลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย
แล้วเกิด
แล้วหน่วยเก็บงาน ไอ้ลุย
ไอ้เตะมันจะแยกทำเวฟนะเว้ย
คอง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 
ไอ้เตะแยกทำเวฟนะเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่
พี่มิกดูดเลือดพี่มิกดูดเลือด
ไม่มีไม่มี
ไอ้ถ้าเกิดไอ้เตะลำมันมีพูลิไฟดับมันมีพูลิไฟดับแดงนะเตะหลบดีๆนะไม่ได้
เปิดคองแล้ว ถึงได้บู
ล่าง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 
ต้องไล่
ถึงได้บูทุกคน
ล่าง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 
ล่างเลยนะล่างเลยนะ
ได้บูแล้ว
กลางคนหนึ่งยกกลางคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมเล่นกลางให้ กลาง
เฮ้ยเราเอาลูเมียได้ปะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ว่ามันไม่โดนได้ไงวะ เอากลางอะไรกลางอะไร
ลิกเตอร์ยังไม่เกิดนะ เอากลางให้
ช่วยกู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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่งไอ้สัตว์สามม่วงสามม่วงเพชร
เฮ้ยเพนเพนผมขาดเพนผมขาดเพน
เฮ้ยอย่าให้มันโดดมาดิให้มันโดดมาดิ
ขาดเพน
ตายเรียบร้อยตายไปไงมันโดดมาแล้วมันโดดมาตามตาม
เกิดเกิด
เพนเกิดเพนเกิด
ที่ขายรองเท้าแล้วออกโอ๊กเว้ย มันเพนเข้าอ่ะ ก่อเกิดไปเลย
บอกอะไร
ก่อเกิดก็ได้ช่วยได้อยู่
ก่อเกิดหมดแล้วก่อเกิดกูใช้กูใช้หมดแล้ว
โอ๊ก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 
โอ๊บโอเค
จะได้ช่วยได้ตอนแบบ นี่ ทีนี้ไอ้มิกมันไม่มีรองเท้ามึงต้องโซนกันดีๆนะเว้ยไอ้แม็กไม่ต้องเปิดนะเว้ยรอรับนะเว้ย
อติรับเออ
ไม่ต้องกลัว position กูดีมาก
รับมึงอย่าจ่ายติมั่ว
ล่างสูงแล้วล่างสูงแล้วมังกรมังกรมังกรมัง
เพื่อตายแล้วโอเคโอเค
อย่าออกจากพุ่ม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 มึงจะออกทำไมล่ะไอ้บ้าหำ
โอ้โห อติรู้เมียมาเช็คแล้ว
พุ่มเลย เตอร์อยู่เนี่ยพุ่มเลย เตอร์อยู่เตอร์อยู่
กรมังกรมังกรมังกรฮายาไม่อยู่
เอาไปเอาไปเอาไป
ฮายาไม่อยู่ฮายาไม่อยู่
ไปเดี๋ยวกูเล่นข้างหลังให้
พี่มิกเหยียบเลยพี่มิก
ไม่เอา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 เหยียบเลยเหยียบเลยกูเองกูเองกูเหยียบได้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 โอเคมันจะลากกูมันจะลาก
ไม่เอาเหรอ ฮะ
ตัวติด
กูไงกูระแวงแดงหลอนน่ะกูโผล่บน ไงเด็กแล้วด้วยโผล่บนไปแล้วไปแล้ว ตายแล้ว
ไปกลับ
เฮ้ยไปไหนอะลองกูด้วยดิลองกูด้วยไอ้สองเกินอะสองเกินลองกูด้วยกูไม่มีรองเท้า กูไม่อยากเล่น carry แล้วกูอยากเป็นนักรบ โดนได้ไปเลยกูขอโทษ
เอาแดงเปล่าพี่มิกเอาแดงเปล่า
โอ้ย
ไอ้มิกถอยมาไอ้มิกถอยมา
ชั่วโมงหนึ่งมั้งก่อนกูจะเดินถึงแดงเนี่ย ตายตาย
เราจะทำบนให้ ทำบนให้ทำบนให้
ไอ้เหี้ยผม skill ดูไม่ ไอ้มิกมึงขายเถอะ
คองจะเกิดคองจะเกิดคองจะเกิด
แล้วมึงออกรองเท้ามามึงมีไข่อ่ะ มีไข่แล้วอ่ะ
คองจะเกิดคองจะเกิดคองจะเกิด
เอ้ยเตะเตะไอ้เตะไปเคียวบริขายนะ
บนสูงนะพี่
เอาขยับขยับ
เฮ้ย
ไฮเตะ
เปิดเลย
เปิดเปิดเปิด
เอ้ยเปิดเปิด
เปิดเลย
เออเออ
เปิดกูเปิดกู เปิดกูครับ
เปิดบู
บอยระวังกลับนะ
ผมมีเกิดผมมีเกิดรอบหนึ่ง
มามาเฮ้ย
เรา ต้องเล่นแล้ว
ผมทำบนให้ผมทำบนให้
เราต้องเล่นแล้วนุ้ย
ไปด้วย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 เฮ้ยลงด้วย
เราต้องเราจะเล่นไหนถ้าไม่ทำบุญ
ลัมเบอร์ลัมเบอร์มากูมากูไปฟิตเออคลักดีมากดีมาก โอเคกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเงินกูห้าพันเลยสัตว์
คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลางใครดีเนี่ย โผล่เลยโผล่เลยใครเอาเงิน
โอ้ย
ดูหน่อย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 
ผมผมผมไม่โผล่นะเดี๋ยวผมจะ
ผมนี้ไม่ได้เช็ค
สมมติว่าผมอยู่ล่าง
อ่ะมึงไม่โผล่มึงโผล่เธอมึงโผล่เธอให้กูโผล่ไง
สมมติว่าอยู่ล่าง ไม่โผล่ไม่โผล่
โผล่โผล่โผล่
โผล่ไปเลย ไม่สมมติว่าอยู่ล่าง
รู้เมียก็ รู้เมียเช็ครู้เมียเช็คตุ้ม
มาเล่นบนมาเล่นบนจอนมาเล่นบน
กำลังคอบอกอยู่ว่าผมอยู่ล่างพี่
ได้ยินได้ยินได้ยินเชื่อเชื่อ
เฮ้ยลิกเตอร์โผล่แล้ว
เจอโผล่แล้วเจอโผล่แล้วเจอโผล่แล้ว
เดี๋ยวรู้เมียก็เช็ค เดี๋ยวรู้เมียก็เช็ค รู้เมียมันไม่มีอะไรเลยนะอะไร
กูขวางลิกเตอร์ให้
เฮ้ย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 
เออได้ได้มาดิก็มาดิ
ไปแล้ว
กลางเข้ามิกกลางเข้ากลางเข้า
ก็มาดิ เออเออเออให้กูอ๋อค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่รีบไม่รีบเหมือนไม่ได้อยู่ใน
เออ
เจ็บเจ็บหายา
สงคราม
ผมผม
โคตรเจ็บ
ผมเล่นหน้าพี่ตลอดผมเล่นหน้าพี่ตลอด
หายาโคตรเจ็บ
เพนเพน
ตายควาย
เพน
ขัดให้ขัดให้
เพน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 
ตาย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 
เพนเพน
แล้วไม่มีแล้ว
พี่มิกอยู่ไหนพี่มิกอยู่ไหน
หายามีคนสุดท้ายยามีคนสุดท้าย
อยู่นี่เว้ยกูรอดเว้ย
งัดของงัดมากเลยไอ้เต้าริกเตอร์
เฮ้ยฮายาฮายา
กูรอดเว้ยมาดิ กิ่งหน้าไอ้สัตว์
เอาเด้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 
มาดิมาดิแคลรี่โนหนึ่งแคลรี่ลิเตอร์
เอาเด้
เตอร์
ลิเตอร์
นัวนัว
แคลรี่โนหนึ่งเว้ยไม่เล่นแล้วเว้ย
เออ
บอกกูถามหน่อยมึงเข้าใจความรู้สึกกูหรือยังมึง
อย่าง
มึงเข้าใจแล้วใช่ไหม
มันเป็นอะไรกับกูก็ไม่รู้กูพอเข้าใจอยู่มันก็ไม่ยากนะเนี่ยมันก็เล่นได้ฟิน เห็นปะ carry อ่ะมึงเล่น safe safe อ่ะ ไม่ใช่ตายรัวๆเพื่อนมันเล่นยาก
<laughs>
เฮ้ยอย่างชอบเลย
นี่ damage สองแสนเนี่ย damage เยอะ safe ฝั่งนู้นล้วงไม่ได้เพื่อนเล่นง่ายแป๊บเดียวจบยี่สิบแปดนาทีเท่านั้น